สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมีแนวทางเด็ดๆมาฝากกันนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเรามาดูเจ้าแรกกันเลยนะคะ ของเจ้านี้สถิติดีต่อเนื่องนะคะประกันวิ่งบนเนาะ ค่ะ สำหรับงวดวันที่16มีนาคม2564นี้นะคะประกันวิ่งบนนะคะให้เลข วิ่ง3นะคะ3มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ3มาล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าใครชอบเลขวิ่งนะคะก็ห้ามพลาดเนาะเป็นแนวทางให้พิจารณากันนะคะ ต่อมานะคะ เรามี เป็นแนวทางของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะใครที่ติดตามก็นำมาฝากกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะอันนี้ของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่มาเนาะเขาก็มาแชร์ให้ดูเนาะว่าเลขที่ผมชอบก็คือ295กับ51นะคะ295กับ51นะคะที่ทางคุณมนต์สิทธิ์ วันนี้ได้ซื้อเอาไว้นะคะค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นข่าวของ สิ้นเกจิ ดังนะคะหลวงพ่อบุญช่วยนะคะเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วนะคะ สิริอายุ82ปี62พรรษานะคะ เกิด26สิงหาคม2482มรณภาพ7มีนา2564นะคะค่ะจับคู่ชุดตัวเลขมานะคะก็82นะคะ62และ07นะคะ ใครที่ติดตามข่าวนะคะติดตามข่าว ก็ห้ามพลาดกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ อาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ ของเจ้านี้นะคะให้เด่นบน2นะคะชุด3ตัวนะคะ926 928นะคะคู่โต๊ดบนนะคะ92 28 9ขอโทษค่ะ92 28 26 69และ21นะคะเบิ้ลนะคะ922 299 822 288นะคะ แล้วก็เด่นล่างนะคะล่าง07 57 65นะคะค่ะอันนี้ เป็นแนวทางมาแบ่งปันกันนะคะใครที่ชอบหรือติดตามอาจารย์อินตาเพชรใจแสงอยู่ก็ห้ามพลาดนะคะสำหรับ แนวทางนี้นะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นของ เจ้านี้นะคะ สรุปบนนะคะ สรุปบนนะคะงวดวันที่ 16 มีนาคม 2563 2564 นี้นะคะ ให้เด่น2ตัวบนนะคะ 91 นะคะ แล้วก็ 3 ตัว 3 ตัวบนนะคะ 391 นะคะ 091 นะคะสำหรับสรุปล่างนะคะ สรุปล่างให้ 31 กับ 97 นะคะ 31 กับ 97 นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางของ สรุปบนกับสรุปล่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ แนวทางของยายตุ้มนะคะ ใครที่ติดตามยายตุ้มมาแล้วนะคะ ของยายตุ้มนะคะ ให้วิ่งบน 8 กับ 3 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 883 683 896 นะคะสำหรับชุด 2 ตัวนะคะ 83 กับ 96 ค่ะ แล้วก็วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างให้ 3 กับ 0 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 31 63 64 81 80 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของยายตุ้มนะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราผ่านนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของแอดไก่ทองนะคะ ของแอดไก่ทองให้ข้อมูลนะคะเป็น หลัก10หลักหน่วยนะคะของแอดไก่ทองนะพอสรุปออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ตัวเลขเป็นชุด2ตัวนะคะ ดังนี้นะคะ42นะคะ43 44นะคะ52 53 54นะคะ62 63 64นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทาง หลัก10หลักหน่วยของแอดไก่ทองนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ของเจ้านี้นะคะ แอดหนูดีนะคะ ของแอดหนูดีนี่ให้เด่นล่างนะคะ0กับ3นะคะ เด่นล่าง0กับ3นี่ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ จับเป็นชุดคู่2ตัวนะคะ03 02 13 32 38นะคะ เน้นๆนะคะ03เม็ดเดียวเลยเนาะ ค่ะ นี่จะเป็นแนวทางของหนูดีนะคะ เรามาลุ้นกันดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ สำหรับต่อมานะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเลขดังของแม่น้ำหนึ่งนะคะ เลขดังแม่น้ำหนึ่งนะคะ ที่ได้มานะคะของ เลขดังแม่น้ำหนึ่งนะคะจับได้มาเป็นชุด2ตัว3ตัวนะคะ ชุด2ตัวนะคะ18 96 89 9 89แล้วก็48นะคะ14 49 84 94นะคะ19ที่เน้นนะคะ19 96นะคะ แล้วก็3ตัวก็คือ189นะคะ อันนี้จะเป็นเลขดังของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของแอดแมงปอนะคะ ของแอดแมงปอนะคะให้เด่นบนนะคะ 503 603 604 714 529 539 นะคะสำหรับบนล่างนะคะ คู่โต๊ดบนล่างเนาะ 03 04 14 29 39 59 06 05 และ 15 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของ แอปแมงปอนะคะ และต่อมานะคะเป็นแนวทางของเจ้านี้ เป็นแนวทางของ อาจารย์จรัญนะคะอาจารย์จรัญวัดช่องลมปากน้ำนะคะ ของงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ นิทานว่าปลิงกัด ตีนสองข้างข้างละ 3 ตัวนะคะ เด็กมากอดคอที่บ้านสวนเก่า นะคะ ให้เลขได้เลขมานะคะเป็น 3 8 1 5 4 3 นะคะ ได้เป็นชุด จับเป็นชุดตัวเลข 2 ตัวนะคะ เด่นล่างนะคะ 58 กับ 43 นะคะ ถ้าใครที่ จับ ชุดคู่ได้เป็นเลขตัวอื่นนะคะ ก็ได้เนาะลองดูกันนะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับนิทาน เหมือนกับ ปริศนา เนาะเราลองมาตีกันดูนะคะ ต่อมานะคะ ของเจ้านี้หวยตกถังเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ของงวดที่แล้วเข้า2ตัวตรงนะคะ 73 นะคะสำหรับงวดนี้นะคะได้มาแล้วเนาะของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ให้เด่น 9 รอง 4 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 254 259 296 297 346 374 375 394 นะคะสำหรับชุด 2 ตัวนะคะ 54 94 74 46 59 69 96 95 97 75 45 49 นะคะ ระวังเบิ้ลหามนะคะ 944 599 44 55 66 และ 99 นะคะ แคปหน้าจอเก็บข้อมูลกันไว้ก่อนนะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะนะคะ ชอบตัวไหน คัดออกมา เล่นได้นะคะ ค่ะแล้วก็ของเจ้าต่อมานะคะแนวทางต่อมาที่นำมา เป็นของผังเลขเด็ดนะคะ ของผังเลขเด็ดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้า2ตัวเลยนะคะ เท่า 83 38 นะคะ แล้วก็ 73 เนาะทั้งตรงและโต๊ดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ของผังเลขเด็ดนะคะ ให้เลขเด่นมานะคะ ได้แก่ 5 9 6 1 นะคะ จับเป็นชุด 2 ตัวนะคะ 60 62 63 64 67 68 10 12 13 14 17 18 นะคะ 90 92 93 94 97 98 นะคะ 50 52 53 54 57 58 นะคะ ใครที่ติดตามของเจ้านี้ผังเลขเด็ดนะคะ ก็ห้ามพลาดนะคะ เพราะสถิติดีต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ แนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามสนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ กับไข่ดาวเล่าหวย สวัสดีค่ะ